แต่รู้สึกว่าเราจะเริ่มจากจุดไหนดีวะ
เราจะเล่นจากจุดขุดต้นไม้ไง minecraft มันต้องขุดต้นไม้ก่อนเปล่า
เออเอาวัวมันตีกูเฮ้ย
เอามึงไปมึงไปตีวัวก่อนเอา
วัวมันตีได้ <laughs> เอ้า
ไอ้เพื่อน creeper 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 creeper
เฮ้ยทำไมวัวมันโหดจังวะอ้าอ้า
คลิปกูบอกว่า creeper ไอ้เหี้ยนี่โดนวัวตีไอ้สัสมึงถือกูก็ขาตาย
ไม่มีเสียงหัวใจด้วย เอ๊ะเสียงอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบอสตกเบ็ดใส่กูอ๋อถ้าเราอยู่ใกล้ซอมบี้
ต้นไม้เลย
ค่าสมองเราเราเราจะตกเว้ยอ๋ออ๋อมันเผื่อมันดึงกูวะงานนี้มีชั้นมีเชิงวะเฮ้ยกูตีหมาชิบหายแล้วกู
<laughs> เดี๋ยวได้มาตายหรือซอมบี้
ยา
<laughs> คุณถึงแก่กรรมแล้วครับเมื่อคุณตีหมา
บอสบอสสิวะเออ
<laughs> ทำไมกูรู้สึกว่ากูจะไม่เจออะไรเลยหรือเราจะไปอยู่ต้นไม้ใหญ่เพื่อความเพิ่มความน่ากลัว
กิ่งไม้ เราไปอยู่ต้นไม้ใหญ่ไหมเฮ้ยสร้างบ้านบนต้นไม้ไหมกู
มึงสร้างบ้านต้นไม้อีกแล้วเหรอ
เฮ้ยตอนนั้นมันยังสร้างไม่เสร็จไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมึงก็โดนเผา
เฮ้ยอ๋ออีกาอีกา
<laughs> วงล้อมหิน
เฮ้ยเอ้ยมีแกะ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 
ระวังแกะตีมึงเด้อ
แล้วมันแกะมันตีกูได้ด้วยมีมีเดี๋ยวฆ่าแกะก่อนฆ่าแกะก่อนเฮ้ยกูกูเห็นตอนมึงคาบด้วยเพื่อน
ใช่ไหม
เออดูของดวงกูดิแน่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 
เอ้ยมันแย่งกันได้ด้วยเหรออ่ะดาบเลย
เออ ดาบก
ไหนมึงลูองทำดิมึงลองทำดิ
มึงอะลองทำดิ
กูว่าอะไรเบิ่งมาเมื่อกี้
มึงลองทำดิ
อ๋อมันมันอย่างนี้ได้เลยเหรอเยส
เย็ดเข้
มันวางได้เลยเย็ดเก้
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยเฟี้ยวอ่ะ
อืมเฮ้ยแกแกตีกูแกตีกู
นั่นว่าแล้ว
อู้อู้ตีโคตรแรงเฮ้ยเฮ้ยบอสบอสช่วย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 กูกูจะตาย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 แก
อืม มึงก็หนีก่อน
กูจะตายแกกูจะตายแก
หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน
เออ
เออ
เออมันเล็งมันเล็งกูว่ะสวยสวยเออ
เออ เอ้า
เฮ้ย
เฮ้ยศพแกะ
อยู่กับกู
<laughs> เฮ้ย
เฮ้ยมันก็สมจริงเกินเอาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยแล้วศพแกะเอามาทำเพื่ออะไรวะ
เอามาทำเนื้อไงกูต้องเอามีดแล่ปะลองเอาดาบแล่นะ
กูก็เอาดาบแล่นะหรือกูเป็นดาบไม้มันเลยแล่ไม่ได้
ดาบหินก็แล่ไม่ได้วะ
เอาไปปิ้งเลยได้ไหม
แต่กูจะตายไงประเด็นตอนเนี้ยตีตี
ทำไปกิน
ตีหมูดิเอ้ยหมูไม่ไล่ตีว่ะเออสวยแต่เราไม่ได้เฮ้ยเออ
<laughs>
โอ้ย
ย้อนไปคำว่าหมูไม่ตีว่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ทำไม่ได้ดอก
มูดเนกตรงนี้
เฮ้ยโยใครขุดวะ
อะไร เฮ้ย
มึงขุดเด
ไม่ได้ขูด
อือ
<laughs>
อืมถือขวานเลย
อืมมาเลยเอ้ยต้องถือ
Creeper Creeper Creeper
เฮ้ย โอโอเคโอเคไม่เป็นไร มาเลย มึงได้เอา pickaxe กูไปปะ
อยู่กู
เออขูดฐานดิช้าจังเลย
โอ้ pickaxe ใหม่เนาะ
เฮ้ยบอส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 
อ้ากูตกใจ โอ้ย โอ้
อย่าตายเพื่อนอย่าตายอย่าตายอย่าอย่าอย่าได้ปะ
เฮ้ย กูสิตายกูสิตาย
กูมาแล้ว
ล้างล้างเออ
โอ้มีอีกตัวอีกเหรอ
เอากูเกิดใหม่เลย
เออ โอ้โหเมื่อกี้มืดแม่งเสียงขึ้น เสียงอะไรวะ
อ๋อปิดแล้ว ฝนเมื่อกี้มึงเปิดฝนไอ้สัส
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
ฮะ
ทำไมเสียงเพลงมัน
มึงได้ยินใช่ไหม
มึงได้ยินเหมือนกูใช่ปะ
เออ
มันเป็นเสียงเพลงใช่ปะ
เฮ้ย มันเป็นเสียงนาฬิกาปะ
ไม่กูเป็นเสียงเพลง
กูได้ยินเสียงนาฬิกา
เอ้าได้ยินไม่เหมือนกันอีก
อ๋อมันเป็นเพลงมันเพลง
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปรับปรับ
อือ
อย่าจำสแกร์กูเด้อ <laughs> อย่านะไอสัตว์
<laughs>
ไอ้เหี้ยเสียงเพลงมึงระทึกชิบหายอ่ะ
เฮ้ยเออกูมันเป็นระทึกระทึกอะ
เฮ้ยเสียงนาฬิกามาแล้ว
โอ้ กูอยู่กูอยู่ที่ไหนเนี่ย
ทำไมมันเป็นเสียงงั้นวะ
ทำไมเพลงขึ้นวะ
เอออาจจะใช่
อืมกูขึ้นเลย
<laughs> กูไปแล้ว กูไปแล้ว
<laughs> กูบ่ไหวแล้ว
เออกู
กูย้านไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
ทำแล้วทำเป็นฐาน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 
มันมันระทึกมาก มันระทึกมาก เป็นไงนะ
เฮ้ยว้าย
มันเรียกตามได้เหรอเนี่ย <laughs>
ไอ้เหี้ยเอ้ย โอเคกูทำ
เฮ้ยมันเป็นมันเป็นเวอร์ชั่นใหม่ดิเพื่อน
เวอร์ชัน
<laughs>
เวอร์ชัน
มันเสาเหี้ยอะไรวะน่ะ
ไหนวะ
ก็มันเป็นอย่างนั้นเป็นเว้นวรรคเว้นวรรคอย่างนั้นวะ
เออทำไมวินวอล์ก
<laughs>
วินวอล์กหรือเปล่า
<laughs>
เฮ้ยกูจะสำรวจศพ อ้าวสำรวจไม่ได้ เฮ้ย ฮิฮิ
อะไร
ศพเรามันมันเป็นกระดูกได้ไม้อยู่ไหน <laughs> กูได้แล้ว
ได้ เออเออเอ้าคือกัดกู
เฮ้ย
เอามันกัดกู
มึงเป็นบอสมืดแล้วบอสมืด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 ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยนีโอมึงสร้างหมาเลิกกัดกูก่อน
เออให้นั่งให้นั่งเลยเอากูให้มันนั่งลงแล้วนะเออนั่งแล้วนั่งแล้ว
เอากูกูก็ไม่ได้ตีหมานะ
เฮ้ย
เออเอา
เฮ้ยโอเคเฮ้ยมาแล้วซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้โอ้ยเลือดตกเลือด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 ติดตา
เว้ย
เออ
ทำไมซอมบี้มันมันเร็วแปลกๆโอ้มันมาเป็นฝูงเลย
มันมาเยอะเลยเฮ้ยบอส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  บอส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 
อะไร อะไรอะไรอะไร
ตัวเหี้ยไม่รู้
เฮ้ย
ตัวเหี้ยไม่รู้
เฮ้ย โอ้ตาขาวมันเลย
เอา เอา
เฮ้ยกูกูกูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้วบูน เฮ้ยเสียงเหี้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเสียงนี่อะไรอ่ะ
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ ย กูอยู่ไหน
หมาก็ไม่ช่วยเหี้ยเลยกูเลยสัตว์
อ่ะเออกูอยู่ข้างล่างเพื่อน
เออโชคดีเพื่อน
อืมเอาตัวรอดก่อน <chuckles>
โชคดีโชคดี
เฮ้ยเสียงมันอลังการจังวะ
เฮ้ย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 กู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  ขึ้นมาเต็มบ้านเลยไอ้ขวยเอ้ย เอ้ยเจ้าขุดดิน
มาแล้ว
หมา
<laughs>
หมากูไม่ช่วยเหี้ยเลยไอ้สัตว์
เฮ้ยกูว่าเราต้องสร้างห้องแล้วเพื่อนบล็อกไม่มี
มันไม่ไม่มีบล็อก
<laughs> ไอ้เหี้ยแล้วมันมีเสียงเสียงอะไรไม่รู้อะ
นู่นนู่นบ๊อบเห็นมันอะตาขาวตรงนู้นอะ
เสียง ไหนวะจะตายเพราะแมงมุม วะ
อ่ะ กูเปล่าแล้วเพื่อนมึงมาตัดหน้ากูเอง โอ้ ชิบหายแล้ว โอ้โหตาขาวตาขาว
โอ้โห โอ้โห
อู้อู้ตูนโอ้โห what
โอ้โห อะไรบ้างวะเนี่ย <laughs>
นี่ว่ากูเล่นพาราไสไอ้เหี้ยเฮ้ยมันเยอะมันมันเยอะมัน
เฮ้ยตาขาวเพียบเลยตาขาวเพียบเลย
มันเยอะเกินมันเยอะเกินมันเยอะเกิน มันมันเยอะมันมันเยอะเกินมันเยอะเกินเบอร์
เฮ้ยกูขุดดินแล้วกูไม่อยู่แล้ว
กูไปด้วยเพื่อนกูไปด้วยขุดดิน
อืมกูมุดดินแล้วเฮ้ยกูเห็นชื่อใครไม่รู้
ฮึบฮึบอ่ะกูรอดแล้ว กูดินแล้วเพื่อน
<chuckles> เฮ้ย
อะไร
โอ้เฮ้ยเนี่ยมันขุดดินได้มันขุดดินได้
ไอ้เหี้ย อย่ามาขุดของกูนะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เพื่อนมึงเพิ่มพื้นที่หน่อยเพิ่มพื้นที่ดิ
อ่าคุณผู้ชมครับผมขอใช้สูตรโกงหน่อยนะครับก็คือใช้ ที พี แค่แค่ ที พี ครับผม
<chuckles>
โอเคก็เพิ่มพื้นที่ได้เลยเข้ามาเลย
ไปแล้วจู้ เออ <chuckles> อ๋อเฮ้
เอ๊ะ เฮ้ย
เฮ้เฮ้
เอ๊ะ
โอ้ย
มันเปิดบ้านไอ้สัตว์
โอ้โห <laughs> <laughs>
เปิดบ้านกู
มันระเบิดเลยว่ะเออโอ้โห
มันมัน มันคือกูต้องขุดไปลึกๆว่ะ
เร็วขุดเดี๋ยวกูรอให้
รอเหี้ยอะไรตีกูอยู่เนี่ย
เฮ้ย ตัวเหี้ยมันร้องวะเฮ้ยมันเยอะมันเยอะเกินฮะ
ไอ้เหี้ย ขุดลงไม่ได้แล้ว ขุดลงไม่ได้แล้วผมเหมือนเจอหินแล้วอะ
โอ้ยเหี้ย
จริงกูขุดนานแล้วเนี่ย
เอากูเจอผี
<laughs> ตายบอสวิธี
ไปแล้ว เฮ้ยเสียงอะไรมันดังฟิววะ
จรวดหรือเปล่า
เออเหมือนเสียงจรวดเลยอะ
บังตะไลไงน้อง
เปิดใครมันใครมันบั้งไฟมันรายการแถวนี้ไว้เหี้ยไม่ใช่ข้างบนเป็นมันนะไม่ใช่นะ
ว่ามันเต็มเลยแหละ
มันบึ้มทีเดียวนี่ชิบหายนะ
โอ้
มันบึ้มทีเดียวนี่ชิบหายนะ
เพื่อน
นะ โอ้โห
ขุดลงอย่างเดียวดิ่งลงเลย
เฮ้ยเอาที่มันลึกหรือเปล่ามันฝนตกมันไม่โอ้มันคำรามแล้ว
โอ้โหบอสมึงมาดูข้างนอกดิซาตานไอ้เหี้ยแกะซาตานเลยสัส
คำรามแบบ คำรามแบบเจ้าป่า
เฮ้ยมันตีกัน ไอ้เหี้ยแกะซาตานไอ้เหี้ย
แก่ซาตาน
เอาไม่เชื่อกูมาดูดิแกะซาตาน กูไม่ได้โม้ไอ้เหี้ยแกะซาตานจริงๆโอ้ยเพื่อนแม่งมา มาขอเสียงกูเยอะแยะเลยตอนเนี้ยแกะซาตานมาแล้ว
เฮ้ย ขอเสียงนะครับ
โอ้ โหไอ้เหี้ย บอสมึงตรงไหนเนี่ย
ตืดตืดแต่กูไม่รู้กูไม่รู้กูอยู่ไหนกูไม่รู้อยู่ไหนโอ้
โอ้โห
โอ้ฮุบฮุบ
ฮุบพ่อฮุบเมียมึงบอก
จะใช้ชีวิตยังไงวะเนี่ยไอ้เหี้ยทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยเอ้าเพี้ยน
ไม่เราต้องรีบ บอสเห็นแกะซาตานป่ะ
ไม่เห็น
มึงหันลงไปดูดิ
กูตายก่อน
ไอ้แม่แกะซาตานมึงเชื่อกูยัง
ไหน ไหน
ข้างหลังมึงสกินกูกับหลังเลย
<laughs> เฮ้ยโอ้โห
แกะซาตานไอ้เหี้ย
กวางเบ้าแกซาตานที่อะไรเฮ้ยเท่ว่ะทำไมมันเท่จังวะแล้วตีกูเนี่ย
เหี้ย กูคือดำน้ำกูดำน้ำแล้ว
เฮ้ยปลาซาตาน
ฮะ
ปลาตาขาว
ปลา ปลาซาตาน
<laughs>
เป็นคนไม่น่ากลัวไอ้ ปลาซาตานเลยสัส โอ้โอ้โอ้ปลาซาตานตอดกูบอสปลาซาตาน
<laughs>
โอ้ปลาซาตานเต็มเลยสัส
โอ้โห
แม่งคนเอา
ไปไหนก็ตายโอ้อุ้ย
เฮ้ยโอ้โหต่อหน้าต่อตากูต่อหน้าต่อตากู
<laughs>
มึงอย่าไปบอกมึงอย่าไปข้างหน้าไอ้เหี้ย
โอ้ชิต
มึงอย่าไปข้างหน้าไอ้สัส
ใครมันซัมมอนมาวะ
ต่อหน้าเฮ้ย
ไอ้เหี้ยแกะซาตานมันว่ายน้ำได้ ชีวิตมันอยู่ยากเหลือเกิน
โอ้ยเหี้ยเมื่อกี้ต่อหน้าต่อตากูเลยแม่งฟ้าผ่าใส่โครงกระดูกแล้วแม่งแยกตัวออกมาไอ้สัส
<chuckles>
ต่อหน้าต่อตากู
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ปลาซาตาน
ปลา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 
ปลาซาตานมันตอด
มันตอด
มันตอดอะมึงอะมันตอดเฮ้ยทำไมขุดดินมันเข้ามึงตลอดเข้าเข้ามึงทุกตัวเลยวะเห็นปะ
เฮ้ยแต่มันลึกอยู่มันลึกอยู่มันลึกอยู่
ไม่มันสามบล็อกพอดี เนี่ย
มันสี่เขาปิดหาแมงบ่
เอาวะสี่วะ
นั่น กูว่าแล้ว
<laughs>
อ๋อชื่อ Fear Night For ก็คือตอนกลางคืนมันจะน่ากลัวไง
คืออะไรอ่ะ อ๋อเฮ้ยเช้าแล
ตอนเช้าจะไม่มีอะไร
้ว
เย้
ว้าวแดดก็สดชื่นโยโมสกายโมนิโว
ไอ้มอร์นิ่งโว <laughs>